อ่าสวัสดีครับอยู่กับผมฮีงกี้
นะ
ลิ้นซิ่งครับ
ตัดเร็วมากรวดเร็วทันใจ
มันจะไปต่อยังไงเอ๊ะเอาคลิปนี้ไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยมันนี่เอากันที่ยากอีกคือเรา
ตัดแบบรวดเร็ว
ไม่ยาก
คลิปนี้สิบสิบห้านาที
นี่ครับอธิบายต่อครับ
อธิบาย
อันนี้เป็น ep สองนะพี่น้อง
ถามเตี้ยล่ะมันยังติดตอบ
ต้องถาม
น้ำมันไผ่ดิ
ถือ
อ่ะต้องถามอ่ะต้อง
น้ำมันไผ่
ฮะ
ถาม
น้ำมันไผ่น้ำมันไผ่
น้ำมันพายที่เห็น
เดี๋ยว
นี่
นั่นบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
เขามานั่งอยู่นี่
มีบ่
จะเฝ้า
มีอยู่บ่
มีแต่น้ำมันเจ้าของ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดี
ได้ไปกรอกเอาวะ
เออ
ค่ะ
มันพายบ่
นี่ขยับเข้ามา
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกันทุกกล่องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เยี่ยม
ไม่เป็นไรหรอกขี้เกียจ
ตกใจ <laughs> ขวัญอ่อนแล้วทีนี้นะเนี่ย ขวัญอ่อนแล้ว
น้ำมันพายกะเอ่อพูดเรื่องน้ำมันพายน้ำมันพายกะ
คน
มันก็ออกจากจากน้ำหนองของคนนี่แหละ
เออ
กันน้ำมันคนเนาะ
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้โดน
นี่น้ำมันพายหลายคนแบบนี้
เออ
แม่นบ่
อีมาจากเขาดูเจ้าสี
อีลีอีลีคนแบบนี้หลาย
ถ้าเขา
หลาย
มาน้ำมัน
อ่า ถ้าถ้าคนที่เป็นสัปเหร่อประสบการณ์สูงอย่างน้อยดิเขาหนึ่งชั่วโมงแรกเขาสิบ่เอาถาดห้องนะเพราะว่าเขาสิปล่อยน้ำมันมันไหลก่อนถ้าถาดห้องเลยมันปนกับกระดูกหลายมัน เวลาไปเฮ็ดปั่นหุ่นเก็บดูกน้ำมันมันสิหลาย
อ๋อ อืมอืมอืม
เปียกบ่มันจะเปียกเปียกบ่
มันเปียกมันเปียกแห้งนะมันเปียกแห้งแต่สำหรับคนจังซี่เด้แล้วคนผอมบ่เป็นหยัง
อ๋อ สำหรับคนอย่างสิ
อ๋อคันผู้ยิ่งนี่คัน
คันคัน ครับ
เก่งดูนะ
ผู้ยิ่งนี่เฮ็ดน้ำมันพายได้บ่
ถ้าถ้ารุ่นนี้ถ้าถาดประมาณ ประมาณถาดประมาณซ้ำนี้นะแล้วก็ยาวยาวจักเมตรห้าสิบนี่เครื่องถาดพอดี
โอ้ปานนั้นเลยนะ
อืม
แม่นแม่นแม่น
หลายขนาดนั้นเลย
ไหลโจดโจดโจดลงมาเลยแหละ
อืมเขาต้องห้องไว้ก่อน
แล้วเจ้าล่ะ
ฮะ
เขาต้องห้องน้ำมัน
เจ้าล่ะ
แม่น
ออกก่อน
เจ้าล่ะ
เหมือนกันแหละ น้ำมันไหลออกมาเลยแหละ
แล้วแล้วแล้วทำไมตอนเผาเสร็จแล้วเขาทำไมเขาต้องมาปั้นเป็นรูป
เอาก็
กับ
สิบอกว่าไงนี่ก็ก็มาปั้น
เอา
ให้เหมือนเออ
เก็บกระดูกไงเก็บ
อ๋อ
ให้ว่าเป็นคนเป็นอะไร
อัฐิ พอได้ตายไปแล้วบ่ตายปั๊บเขาก็มาปั้นอ่าบางสกุลตายแม่นบ่ปั้นรูปตายมันพอแต่บางสกุลตายแล้วก็มากลับหัวมาบางสกุลเป็นบางสกุลเป็นก็คือว่าไปเกิดแล้วตอนนั้นอาจจะเขาส่งวิญญาณไปเกิดเอาเหรียญวางวางวางเก็บกระดูกหมอก็ใส่เสื้อผ้าแต่งตัวให้นั่นแหละ
เออเออ
แล้ว
เป็นคนเชื่อ
แล้วแล้วไอ้ใบตองนี้
ตอนนั้นแหละที่ลูกหลานจะได้ของขลัง
ใบตองนี่คืออะไร
ฮะ
อ่ะ
ใบตอง
เอาใบตองก็คือใบกล้วยนี่แหละ
ไม่
ตรงดีครับ
ใช่ไหม
ไม่ทำไมที่เขาเอาไปปิดเพราะอะไร
ก็แต่ก่อนมันบ่มีแนวปิด
อ๋อ
ก็เลยเอาปิดแล้วก็เอาเสื้อผ้าใส่เฉยๆเพื่อไม่ให้มันเปื้อนเสื้อผ้าไม่ให้ฐานมันเปื้อนเสื้อผ้า
อืม
ขนาดนั้น
เสื้อผ้านั่นก็เอามาใส่ตัวดิ
แล้วแล้วทำไมเขาต้องไปเอาหัวกับใบตอง
ฮะอันนี้บ่ฮู้เด้อบ่เคยไปเอา มันก็เป็นโอ้ยมันคนบ้าหวยเนาะมันก็ไปเอาเบิดนั่นแหละ
อืมอืมแม่น
ตัวทีบตัวแดน
เจ้าก็บ้าตัวกัน
แม่น
บ่เคยไปเอาหรอกน้ำใบตอง
เออเนาะ
ถ้าบ่เฮ็ดเอาคลิป เอาถามอ่ะจะตอบเนี่ยเอา
ต้องถามนี่ละหิ
ถามหมดแล้วอยากอยากให้
ไปยังถาม
อะไรอีก
อยากให้เล่าเรื่องการเผาผีแบบ ที่แบบสุดสยองที่สุดเลย
เออที่เคยเห็น
ไม่เอา
บ่
มาน่ะ
ที่เคยเห็น
เคยพอ
ที่เคยเห็น
มา
บ่เคยพอ
มา ปกติ
ปกติเป็นเรื่องธรรมชาติ
สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้นะครับ
อ่ะ
แล้วเวลาไปแล้วเผาที่ใส่ถ่านแล้วแต่คนหรือเปล่า
เต็มเตา
ต้อง
ใส่เตรียมเตาตลอด
เต็มเตา
เต็มเตานี่หมายถึงสำหรับทุกคนบ่ที่ใหม่คือกันเบิดบ่เต็มเตานี่
เต็ม เต็มเตาแล้วก็ใส่แล้วก็มันสิอยู่แล้วก็เผาไปว่ามันจะได้เพิ่มบ่เพิ่ม
ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
อีก
อืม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 
อีกเทื่อนึง
อืม
เข้าไปดูคลิปเก่าๆได้ครับถ่าย
โปรโมทเก่ง
ช่องสับปะเลอทั่วไป
เออโฆษณาเก่ง
กะอันมีเบิดนะ
อ่า
บอกว่าบอกไว้เบิดแล้ว
เออ
ว่าสิเป็นเรื่องน้ำมันไผ่ใส่เตาใส่ถ่าน
เอาเจ้าเคยเห็นอยู่บ่น้ำมันพายเนี่ย
สวัสดีครับ
ฮะ
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่
เคยไปกอกเขาบ่บัดนี้
บ่จักสิไปกรอกมาหยัง
เอาแล้วเขาเฮ็ดเพื่อหยังน้ำมันพาย
ลาฟังสับ
โอ้ยก็เฮ็ดไปซั่นแหละถ้ามันใส่ได้เสน่ห์อีหลีนั่นไปเตรียมเอานางงามพู้นแหล้วเนาะ
ฟังนะครับตอนนี้
เ
เฮ้ย
เฮ้ยมีแต่เจ้านี่ได้ของงามๆน่ะ
ออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันแค่เรื่องสมมุตินามตามท้องเรื่องความเชื่อเนาะของแบบนี้
อ่า ความเชื่อแต่ว่าสัปเหร่อนี่ก็มีผู้สาวงามหลายนี่
แม่น
เออ
บ่แม่นดอกเขาตั๋ว
บ่แม่น
แม่นด
อ่
ดอก
อก
า
สู้ๆนะ
แต่
เอ้ย
นี่
เอาน้ำมันไฟไปแต้มเขาหรือเปล่า
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นดอกเขาตั๋วซื่อๆดอก
แล้วแล้วแล้วมีดหมอล่ะ มีดหมอไม่มาทำอะไร
เออ
มีดหมอเอาไว้ตัดได้นี่ล่ะครับ
เอามีดอีโต้ได้บ่
แล้วเราเห็นบางคนเขาฟันลงนี่คืออะไร
ฟันโลงก็เฮ็ดไป เหมือนกับว่าการ
สะกดสิบ่
มันมีหลายอย่างเนาะในการเว้าเนาะลางคนเขาก็ว่าสะกดวิญญาณแต่ว่าสำหรับเราก็ว่าจะไปกดเขาไปเฮ็ดหยังเพราะว่าเขาก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดคือกันของหมู่นี้
เออคันสะกดไว้เขาสิได้ไปบ่เนาะ
แม่น เราก็ปล่อยวิญญาณเขาไป ฟันไปเพื่ออ่า การหมายโลงอืมแต่กี้เป็นไม้เดี๋ยวนี้เป็นโลงใส่นายฮีงเด้อว่า
เฮ้
ไม่เสร็จกับผู้หญิงอีกนะพี่น้อง
โลง เออ สิ่งใดที่ปกปักรักษาอยู่นี่สิงสถิตอยู่นี้อยู่นี่เป็น
เออ
เออเออ
อ่าสิเป็นนางไม้นางหยังให้ออกไปเดี๋ยวนี้สิเอาใส่นายฮีงแล้ว
เออ
สิว่าจั่งนั้นจั่งซี้
แจ๋ว
ไปแซมไม่ได้บ่
บ
เลยเอาแซมมาตะสังเลยนี่
่
แล้วมะเขือนี่มะเขือใส่ตอนไหน
บักเขือนี่ก็พอเดี๋ยวใส่โลงเขาก็เอาใส่
เออ
เอาเดี๋ยวเขาเขาใส่มะเขือเพื่อหยัง
สำคัญที่สุดในบักเขือนี่
เขาสิเอาเลขซื่อๆดอกบ่มีบ่มี
เขาสิเอาเลข
อ๋อ
บ่มี
เลขบักเขือน่ะมันแม่น
บ่มี
นะ
บ่มี
แม่น
มีหยังเขาก็แต่งขันห้าเขา
คอยใส่มะเขือจะไปใส่แตงโมบ่ได้เดียว
แล้วแม่นบ่
โอ้ยมันก็แล้วแต่คนเนาะ อีหลีมันก็แล้วแต่ศพ
แล้วแต่คนแล้วแต่ดวงคือว่านี่แหละ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ว่าผ่าออกมามันสิ
ใครสิเห็นน่ะ
มันสิตรงบ่ลงนะถ้าสิออกตองเก้าแล้วก็มาเจ็ดนี่มันก็ยากอยู่นะ
แต่แต่บางคนก็
แม่น อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนพาดพิงหรือเปล่า
ต้องไปถามประยุทธ์อันนี้ต้อง อันนี้ต้องไปถามประยุทธ์ครับถามประยุทธ์ เอาถาม
เอาทำยังไงเดี๋ยว เอาคิด
แล้วถือถือแน่บ่เลข
บ่ค่อยถือครับ
บ่ค่อยถือแล้วครับเต็มอาญาเลยครับ
เอา
ใช่ไหม
ไม่ไม่เอาเอาแบบจะเรื่องเผาผีได้ไหม
ที่นี่
เออ
ฮะ
แบบเผาผีอะไรแบบเนี้ย
กำลังกำลังเรื่องผีเขาให้ถามไงเขาให้ถาม
เอาก็ถามตอบได้เบิดเลยถ้าถาม ถ้าว่าถามคิด
อ้าว
อ่ะ
ถามว่า
เอา
แล้วก็ที่เขาหมายนั่นเนี่ย
ไม่แบบว่า
บางคนก็หมายเอาเอียงอะแต้มตรงนั้นตรงนี้มันแมนบ่จ้ะแมนบ่หมายถึงเออ
อ๋อ มันเป็นอ่าเขาเอิ้นปูนดำปูนแดงเนาะของมันน่ะเนาะ ไปแต้มว่าให้ได้ให้ไปเกิด
แม่น แม่น
เด้อนำลูกเต้าเด้อให้ไปเกิดนำสมมุติว่าแม่ตายเนาะก็กลับมาเกิดนำหลานเด้อแม่เด้อก็หมายไว้สมมุติว่าหมายไว้นำมือหมายไว้นำหัวนำหยังว่าสิกลับมาเกิดบ่
จ้ะ ใช่จ้ะเสีย ค่ะ อืมอืมอืม
อืม
อันสิกลับมาเกิดนำลูกนำเต้าอีกบ่
อืมอืม อ่า
เออส่วนมากมันก็เห็นบ่ที่ลางคนก็เกิดมามันจะมีติดเออ
ปาน
เออเออเออ
ติดมือไปสังเกตเบิ่งดีเด้อลางคนที่มันเป็นเนี่ยมันชัดเหมือนที่เอานิ้วโป้แต้มไว้เลยเด้
เออ
อืม
ส่ำรูปนิ้วโป้เลยลางคนเป็นน่ะ
เออเออ
อืม
ผู้ใดมีลางคนก็มีอยู่หัวแหน่อยู่ดากแหน่อยู่กลางมืออยู่กลางตีนอยู่หม้องใดแล้วแต่เพิ่นสิป้ายไว้นั่นแหละลางคนนี่เหมือนมากเลยเหมือนเหมือน
อืม แล้วก็
เหมือนห้อยนิ้วโป้มือเฮาแต้มไว้เลย
อืมอืม
เออ
แม่นบ่เคยสังเกตว่าผู้ใดมีปานมันก็สิ สิส่ำนี้เลยแหละเนี่ย
เออ
เตรียมไว้
ส่ำมือแม่น
มันเข้าไม้ไว้
เขาหมายเขาการไว้เออเขาหมายเขาการไว้ ตามนั้นแหละ
หมดแล้ว
อ่ะอ่ะถามต่อเสียเฮียมันมีเรื่องอะไร
ถามอ่ะ เอ้าคิดออก
เดี๋ยวคิดไม่ออกอ่ะ
อืม
ก็ไม่รู้อยากให้เล่าให้ฟังเรื่องการเผาผีเฉยๆนี่แหละ
การเผาผีต้องถามเนี่ยมันเผาจังไดเนาะ
ต้องถาม
เผากะฮอดปั๊บก็เอายัดใส่เมฆมันก็ไฟจุดเลยก็มานอน <laughs> เท่านั้นแหละเออทุกทุกงาน
แล้วแล้วตอนแล้วตอนเผาแล้วนี่ต้องนอนเฝ้าเฝ้าเฝ้าแม่นบ่เฝ้า
กลับมานอนอยู่เทิงศาลา เผาครับเผาไปเรื่อยๆเผาจนกว่ามันสิหมด
หมายถึงว่าพอเราเอาเข้าเตาแล้วเออ
แล้วฮู้ได้จังไดว่ามันสิไหม้เบิดนี่ไปเปิดเบิ่ง
ไปเขี่ยมันจะมีไม้ใช่ไหม
เปิดเปิดมีมีระยะเวลาในการเปิด
อ๋อ
สามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่ง
เออเออ
อืม
แล้วแล้วสมมติไม้แทงนี้ เขาห้ามเดินข้ามใช่ไหม
อ่ะบ่ฮู้แล้วเพิ่นตะขามไปทั่วทีปแล้วมึง
ไม้แทง ไม่เห็นคนโบราณเขาว่านะ
โอ้คนโบราณเนาะนี่รุ่นใหม่เนาะ
เอออันนี้คนรุ่นใหม่ทำเนาะ
ขามไปฮอดตีนเตะไปนำก็มี มันเกะกะ
เออ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยล่ะ มันกะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ
แม่นแม่นแล้วแต่ความเชื่อ
ความเชื่อส่วนบุคคล
การเผามันก็มีการเปิดสามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
เราเคยเจออันเคสที่ยากที่สุดว่าเผาบ่ไหม้เลยน่ะ
เคยครับประมาณ เผาว่าใหม่นี่หาหกทุ่มก็มีเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ
อ๋อคือหมายถึงเราใส่ไฟเต็มเตาใส่หยังปกติดีแต่ว่า
แม่น ใส่ลงไปทานมึงสิใส่ลงไป
เออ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 แล้วมัน
แล้วมันเกิดย้อนหยังบ่นี่
ฮะ
เกิดขึ้นเพราะ
คนอ้วน
มันก็บอกบ่ถือ
บ่เกี่ยว
มันเพิ่นมีของขลังบ่
บ่ คนหนุ่มนำเด้ลางคน
เออเออเออ
คนรูปบ่ใหญ่เด้นี่ทำนี่ก็มี
พี่น้องแหละ
มีคนหนึ่งแต่ว่าตายตอนแกแกแกนอนตายนะนอนตายที่ซื่อนี่
เออเออบ่เออเออ
เผาบ่ใหม่เลย
อืมเราเฮ็ดจั่งใดล่ะบาด
หาหกทุ่ม หาหกทุ่ม
ไปเปิดยังยังคือเก่าเลย
ตีหนึ่ง แม่น
เหี่ยวใส่เลยติบัดนี้
เผาตอนนั้นเผาตอนนั้นเผาตอนนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นเรียนอยู่เนาะเรียนแบบเรียนไฮโลอยู่นะเดี๋ยวนี้เศร้าเรียนแล้ว
อ๋อ
พอแต่เผาแล้วปั๊บพอแต่เผาแล้วนะก็บ่ได้สนใจคือ
เออเออ
บ่ได้สนใจนะ
ก็คิดว่าสิไหม้คือปกคือปกติเนาะ
เออ กลับมาเรียนไฮโลแหละเรียนอยู่ข้างเมียนแหละเรียนกับหมู่เจ้าภาพมันนะ <laughs> มาเลย
เออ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  เออ
เออแล้วเรียนเรียนเรียนก็บ่ได้ไปเปิดง่ายเนาะประมาณชั่วโมงครึ่ง
บ่แม่นสติเหลืองซะบ่นี่
บ่ติดเว้าเว้าไปเลยบ่เป็นหยังครับ
บ่
เว้าซื่อๆอ่าไปเล่นชั่วโมงครึ่งเนาะ
เออ
ถ่านถ่านมันเบิดเตาแหมไปเปิดเตาคนยังอยู่คือเก่าแต่ว่าถ่านเบิดแหม
เออเออ ครึ่งยังอยู่คือเก่าเลย
ยังอยู่คือเก่าเลยทุกอย่าง ทุกอย่างนิ้วมือทุกอย่างอยู่คือเก่าเบิ
เออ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 
หนังก็ยังอยู่
ดคือเก่า แม่นมันก็ดำนั่นแหละมันเออมัน
คือดำดำหมายถึง
ดำแต่
ก็ดำ
ดำดำ
มันบ่ใหม่
ดำ
ดำ
นะใช่ไหม
ดำแต่เสื้อผ้ามันไหม้หมดแล้วน่ะ
ดำแต่ว่าบ่ไหม้อ๋อเออเออหมายถึงเป็นตอโกเป็นตอโกเออ
เออแต่ว่าทุกอย่างมันแม่นมัน เฮ้อเฮ็ดจั่งใดวะตอนนั้นเนาะ
เออเออ
โอ้แต่ว่าเว้ามามันก็หลายปีเลยที่เจอมา
จ้ะจ้ะ
บ่ต่ำกว่าห้าปีแล้วมั้งนั่น ตอนช่วงนั้นเล่นอยู่นะ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ไหม้เอาถ่านใส่เอาเกียร์ใส่มันก็บ่ไหม้
อืม
บัดนี้ก็ใส่เขาว่าเอานั่นใส่เอานี่ใส่มันก็บ่ไหม้นะช่วงนั้นบ่ทันได้รู้สูตรเหี่ยวนะ
เออเออเออ
อืมบัดนี้ บ่ก็เลยบ่ทันได้รู้สูตรเหี่ยวบัดนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ไหม้ฮอดห้าทุ่มก็บ่ไหม้อยู่คือเก่าอยู่
เออ
ถ้าว่ามันมันมันความเย็นมันก็บ่เย็นคักปานนั้นดอกความเย็นนี่
แม่นฮอดมันมันดึกเนาะเผาตั้งแต่เว็นจนฮอดค่ำ
ถ้าว่า ถ้าว่าคิดฮอดลูกฮอดเต้าก็ ก็เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามาเว้าเบิดซุคนแล้วนะ
อืมอืม
ลูกเพิ่นก็บ่ทันใหญ่เนาะคนก็หนุ่มหนุ่มอยู่ลูกอยู่ประมาณเรียนอยู่ ป.หนึ่งหรือ ป.สองนั่นแหละก็พาเมียพาหยังมา
อืมอืม จ้ะจ้ะ
อืมมันก็บ่ไหม้ไป เผาไปเรื่อยเผาไปเรื่อยบัดนี้ก็มาได้ มีคนบอกมาแหละสูตรเหี่ยวแล้วพอแต่เอาเหี่ยวใส่เห็นแต่บ่เหลือเลย
อืมอืมอืม
เออมีของเหรอ
ไม่แล้วว่าได้บ่นี่
ฮะ
จะตีใด
เมาแล้วก็อยู่เกือบตีหนึ่งพอดี
ตีน
แม่นแต่ว่าช่วงนั้นนั่น
แสดงว่าเอาใส่ข้าวเดียวตัวนี้
ช่วงนั้นนั่นช่วงนั้นมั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 นเล่นเนาะแล้วแต่เธอสิไหม้บ่ไหม้ล่ะข้อยไหม้แล้วก็ลงมาเล่นไฮโลเซ้ย
เออเออ
หมู่มันหลายนะ
เออ
เออแต่ว่ามันก็ไหม้คือเก่าหั้นแหละ
เออเออ
แม่นครับ นั่นแหละมันเผายากที่สุดเออเผา
ได้หูสูญเยอะตั้งแต่ตอนนั้นเลยมั้ย
เออเออเออ
ยากที่สุดเลย
จ้ะ
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
เออ
เผายากแรงถือว่าหนักหนักหนักมาก
เหมือนเขาเหมือนเขาห่วงจั่งซี้หรือเปล่าเนาะเขาบ่อยากไปเขาบ่อิหยังจั่งซี้หรือเปล่า
แม่น แม่นแม่นแต่ว่าคน
ลูกน้อยลูกหยัง
คนคนคนโบราณนี่ ได้ยินแต่เพิ่นเว้ามาแล้วว่าถ้าคนโบราณถ้ามันเผายากอีหลีนี่ขนก็บ่ไหม้เดะลางคนขนก็บ่ไหม้นะแต่ว่าก็บ่เคยพ้อจนถึงปานนั้นดอกเพิ่นเว้าให้ฟังนะครูบาอาจารย์เว้าให้ฟังว่าลางคนเผายากอีหลีจนขนก็บ่ไหม้
อืมอืมอืม อ๋อ อืมอืม อ๋อถ้าจั่งซั้นโอ้
คนบ่ใหม่สมัยตะกี้มีของเลยเนาะซุ
ถ้าเปิดออก
แม่นแม่นซุมื้อนี้บ่มี
มื้อก็สิ
มีดอกถือบ่ได้ถือบ่ได้ดอก
ดอก แม่นแม่น
แม่นมีก็ถือบ่ค่อยได้
แม่นแม่น
ได้เคยเคยนับบ่
นับว่าจั่งใด
เผามาจากศพแล้ว
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เอ้า